ร้อนมาก
ร้อนมาก
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่เก๋กับน้องฟ้าจะมาทำชีสทอด
ชีสทอดอีกแล้ว แต่วันนี้จะทำเป็นทรงกลมๆที่น้อง
แล้วน้องฟ้าก็จะใส่เบคอนไปด้วย
โอเค เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูเลย มาเริ่มต้น อันนี้คือชีส เรามาหั่นก่อน
ชีสที่แม่เก๋หามาได้
ก็น้องอยากทำให้มันเป็นวงกลมๆไง แม่ก็เอาแบบนี้ให้เลย แต่ที่เหลือเราจะไปทำอย่างอื่นกันนะ
เราจะเอาไปทำแซนด์วิชชีส
อ่า
แล้วก็อย่างอื่นเลย เบคอนพัน เห็นไหมมันก็กรอบแล้วเนี่ยเวลาลง
เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอา
ว้าว แต่มันก็ยังเป็น อืม ร้อนมาก
ร้อนมาก
หากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่เก๋กับฟ้าด้วยนะ บ๊ายบาย นี่ยืดอย่างนี้เลย
เป็นไงเหมือนในคลิปเขาไหม
เหมือนมากๆ
อยากทำกินเหมือนในคลิปเขา
อืม อยู่คลิปได้แล้ว
<laughs>